ถ้าพูดถึงตำนานกรีกโบราณเนี่ยนะครับหนึ่งในเรื่องที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีเลยก็คือเรื่องของเจสันกับเหล่าวีรบุรุษอาร์โกนอตส์กับภารกิจออกตามหาขนแกะทองคำในตำนาน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องที่เราได้ยินกันมาก็มักจะไปจบลงตรงที่พวกเขาทำภารกิจสำเร็จใช่ไหมครับ
แต่เรื่องราวมันจบ happy ending แบบนั้นจริง ๆ เหรอ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะ ชีวิตของเจสันหลังจากได้ขนแกะทองคำมาแล้วเนี่ย มันสวยงามเหมือนในเทพนิยายจริงหรือเปล่า เพราะนี่คือส่วนของตำนานที่ไม่ค่อยมีใครเล่า แต่กลับเต็มไปด้วยบทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆเลยครับ
โอเค เพื่อให้เห็นภาพตรงอัน เรามาย้อนความกันแบบเร็วๆนิดนึงก่อนนะครับ เรื่องก็คือเจสันกับเหล่าสหายของเขา หรือที่เรารู้จักกันในชื่ออาร์โกนอตส์เนี่ย ได้ล่องเรือที่ชื่อว่าอาร์โกเพื่อทำภารกิจสุดยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการไปทวงคืนขนแกะทองคำในตำนานกลับมานั่นเอง
แล้วต้องบอกว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ คือเป็นการรวมดาวเหล่าวีรบุรุษแห่งยุคเลยก็ว่าได้ แต่แน่นอนว่าเส้นทางของฮีโร่มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พวกเขาต้องเจอกับบททดสอบที่เรียกว่าหนักหนาสาหัส ชนิดที่ว่าพิสูจน์ความเป็นวีรบุรุษกันแบบสุด ๆ ไปเลย
การจะไปเอาขนแกะทองคำมาได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับ อุปสรรคคือเยอะมาก แต่มีบททดสอบหนึ่งที่แบบโหดจริง แล้วก็เป็นที่น่าจดจำมากๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงไหวพริบของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลย นั่นก็คือตอนที่ต้องไปเจอกับผู้พิทักษ์แห่งเกาะครีต
ด่านที่ว่านี้ก็คือการเจอกับทาลอสครับ เจ้ายักษ์ตัวนี้เนี่ยทำมาจากทองสำริดทั้งตัวเลยนะ คอยเฝ้าเกาะครีตอยู่ คือแข็งแกร่งมาก ดูเผินๆนี่คือโค่นไม่ลงแน่ๆ แต่มันก็มีจุดอ่อนครับ จุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของมันก็คือเส้นเลือดที่ข้อเท้า ซึ่งมีแค่ตะปูทองสำริดอันเดียวปิดเอาไว้เหล่าอาร์โกนอสก็ใช้ไหวพริบจัดการตรงจุดนี้ทำให้ของเหลวศักดิ์สิทธิ์ที่เปรียบเสมือนเลือดของมันไหลออกมาจนหมด สุดท้ายเจ้ายักษ์ทองสำริดก็ล้มลง
และแล้วนะครับหลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคมานับไม่ถ้วน โดยเฉพาะการช่วยเหลือครั้งสำคัญจากนางแม่มดมีเดีย ในที่สุดเจสันก็ทำภารกิจสำเร็จ เขาก็เอาขนแกะทองคำกลับไปให้กษัตริย์พีเรียสได้สำเร็จ จบมหากาพย์การเดินทางอย่างเป็นทางการ เรื่องมันควรจะจบสวยๆตรงนี้ใช่ไหมล่ะครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับ ไอตอนจบภารกิจเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของอีกเรื่องหนึ่งเลย เป็นเรื่องที่ dark กว่าซับซ้อนกว่า แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเจสันแบบสุดๆ ซึ่งตรงนี้เองครับที่เรื่องราวของวีรบุรุษเริ่มจะพลิกผันไปเป็นโศกนาฏกรรม
และนี่แหละครับ สัญญาณแรกของปัญหามาแล้ว คือแทนที่เจสันจะได้รางวัลใหญ่ ได้ครองบัลลังก์อย่างที่หวังไว้ เปล่าเลยครับ ไม่ได้อะไรเลย แถมยังต้องระหักระเหินกลายเป็นผู้ลี้ภัยไปกับมีเดียนอีกต่างหาก นี่มันไม่ใช่ตอนจบที่วีรบุรุษคนไหนวาดฝันไว้แน่นอน
พอไปอยู่ที่โครินธ์ชื่อเสียงเกียรติยศเก่าๆ มันก็เริ่มจางไปใช่ไหมครับ เจสันที่แบบเหมือนจะหมดหนทางแล้วก็เลยมองหาโอกาสสุดท้ายที่จะได้อำนาจและสถานะกลับคืนมา เขาเลยตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือเขาจะแต่งงานใหม่กับเจ้าหญิงแห่งโครินธ์ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้แหละครับที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่จุดชนวนความขัดแย้งครั้งใหญ่ระหว่างเขากับมีเดีย ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นมาก คือถ้าเราไปดูในบทละครของยูริพิดิสเนี่ย จะเห็นเลยว่าสองคนนี้คิดกันคนละขั้วเลย ในฝั่งของเจสันเนี่ยเขามองว่านี่คือการตัดสินใจที่ฉลาดนะ เป็นการวางแผนเพื่ออนาคต เพื่อความสำเร็จ เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ในมุมของมีเดีย โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์เลยครับ แต่มันคือการทรยศที่เจ็บปวดที่สุด หลังจากที่เธอทิ้งทุกอย่างและยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา
ที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับตัวเจสันก็คือ เขาไม่ใช่แค่นักรบที่เก่งกาจนะ แต่เป็นคนที่ใช้คำพูดเก่งแบบสุดๆ เลยครับ คือสามารถหาเหตุผลที่ฟังดูดี สวยหรู มาห่อหุ้มการกระทำที่มันอาจจะผิดศีลธรรมของตัวเองได้ ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้ตัวละครนี้มันมีมิติ มีความเทาๆ ไม่ได้เป็นฮีโร่สีขาวบริสุทธิ์
และแน่นอนว่าการตัดสินใจครั้งนั้น มันก็พาเขาไปสู่บทสุดท้ายของชีวิตครับ ซึ่งเป็นบทสรุปที่สะท้อนผลของการกระทำและความทะเยอทะยานของเขาได้เป็นอย่างดีเลย
สิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ แม้ว่าเจสันจะเคยเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผ่านการผจญภัยสุดโหดมาได้ แต่ไอ้เป้าหมายสูงสุดที่เขาอยากได้มาตลอดชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอำนาจหรือสถานะ สุดท้ายแล้วเขาไม่เคยได้มันมาเลยครับ และจุดจบของเขานะครับ มันเป็นอะไรที่น่าเย้ยหยันมากๆ คือหลายปีต่อมาเจสันตายอย่างโดดเดี่ยว เพราะโดนไม้จากซากเรืออาโก ใช่ครับ เรือลำเดียวกับที่เคยสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศให้เขานั่นแหละ หล่นมาทับตาย กลายเป็นว่าสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จในอดีต กลับกลายเป็นสิ่งที่พรากชีวิตเขาไปในตอนสุดท้าย โอเค พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เรื่องราวในส่วนหลังของเจสันเนี่ยมันสอนอะไรเราบ้าง ทำไม part ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนี้มาถึงสำคัญนัก เรามาลองสรุปกันดูนะครับ อย่างแรกเลยคือชัยชนะในภารกิจมันไม่ได้การันตีตอนจบที่มีความสุขเสมอไปครับ มันสอนให้เรารู้ด้วยว่าความทะเยอทะยานที่มันไร้ซึ่งเกียรติยศและคุณธรรมเนี่ย สุดท้ายมันก็นำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้าได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือตำนานโบราณพวกนี้ไม่ได้มีไว้แค่เชิดชูวีรบุรุษอย่างเดียวนะครับ แต่มันพาเราไปสำรวจด้านมืดๆที่ซับซ้อนในใจของมนุษย์ด้วย ซึ่งทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันสมบูรณ์และลึกซึ้งขึ้นมาก สุดท้ายนี้มันก็เลยมีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับว่าพอเราได้เห็นทั้งด้านที่รุ่งโรจน์สุดๆ กับด้านที่ตกต่ำที่สุดของเจสันแล้วเนี่ย มันทำให้เราต้องกลับมาคิดกันใหม่เลยว่าคำว่าวีรบุรุษในตำนาน จริง ๆ แล้วมันจำเป็นต้องเป็นคนดีด้วยหรือเปล่าครับ